สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักนกเขาใหญ่นะครับผมนะครับ ผมมีนกมานำเสนอนะครับสี่นกนะครับผมนะครับ นกต่อนะครับทั้งหมดนะครับผมนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่มองหานกนะครับผมนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะครับ เริ่มจากซ้ายมือแรกนะครับ เป็นนกตัวใหญ่นะครับผมนะครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่นะครับผมนะครับ ซ้ายมือแรกนี่ครับ เป็นนกตัวใหญ่นะครับผม เอามาสิบห้าแดงนะครับ เต็มเลยครับผมตัวนี้นะครับ ขอค่าน้ำมันสามร้อยนะครับสิบแปดแดงนะครับ ตัวนี้นกหนึ่งนกหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับ แล้วก็เจ้าหมานะครับ เจ้าหมานี่ยี่สิบห้าใบแดงนะครับ รวมทรงนะครับผมนะครับ เฉลยน้ำพ้นแก่นะครับ สิบกว่าตัวได้แล้วนะครับผมนะครับ ขอแต่ออกนะครับ ตัวนี้นะครับผม ครับผมเคยเฮ็ดคลิปอยู่นะครับ เจ้าหมานตัวนี้นะครับ ผมขาลมบ่หลายนะครับ นะครับ เป็นตัวนี้นะครับหนึ่งกุกเสียงกลางเฮ้ยเสียงใหญ่พุ่นแล้วครับ ผมนะครับ งามกว่าหมู่นะครับ ผมนกตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กะฝึกช่วงนะครับ เข่าเข้ามานะครับมีเฉลยสี่แต้มนะครับผม นะครับ เบิ่งนกพร้อมเล่นซ้ำไหนนะครับ ผมนะครับ เริ่มจากขวาสุดนะครับ ผม นะครับ สิบห้าใบแดงนะครับ ผมส่งให้ทั้งกงนะครับ ผมอาจารย์ท่านไหนนะครับ อยากเสียได้ไปดูแลต่อนะครับ ไปไว้เล่นนะครับ นิ่งนะครับนกนะครับ มาเป็นตัวนะครับ เสียงใหญ่หนึ่งกุกตัวนี้คาลมนะครับ นกตัวนี้งามที่สุดนะครับ สนับปีกนะครับ ผม แน่นนะครับ นกช่วงนี้เป็นนกทายขนนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่เล่นนกเขาใหญ่นะครับ ก็น่าสิเข้าใจเนาะนะครับ ว่านกนกนะครับ บางตัวก็ยังบ่เต็มนะครับทายขนนะครับ ผม ตัวนี้เสียงใหญ่คาลมนะครับหนึ่งกุกนะครับ ขอสิบแปดใบแดงนะครับ ผมนะครับ ตัวนี้เจ้าหมานนะครับ ผมนะครับ นกริ้วหลายริ้วหนาหลายนะครับ ผม ยี่สิบห้าแดงนะครับ รวมทรงนะครับ ตัวนี้นะขอสิบแปดสิบแปดใบแดงนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ผมนะครับ มีนกซีโตนะครับ มีนกตอนะครับ มาเสนอให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ สำหรับช่วงนะครับ ช่วงนี้นะครับ เก็บไว้นะครับ ผมเพราะว่า ถ้าเกิดจังน้อยนี่ครับ ผมนะครับ สงกรานต์แล้วนี่คนจะหานกนะครับ มันจะแพงราคามันจะแพงขึ้นอีกนะครับ เพราะว่านกนะครับ ทายขนแล้วก็พร้อมเล่นใหม่นะครับผมนะครับ ช่วงนี้อาจารย์ท่านใดมีทุนนะครับ มีเวลานะครับ มีนะครับ ทุนทรัพย์ก็ ฝากเก็บไว้นะครับ ผมนะครับจะได้นกดีๆนะครับ ผมไว้ทะเลนนะครับ ราคาก็บ่สูงหลายนะครับ ผมเสียงใหญ่คารมนะครับ สนับปีกงามครับตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้นะครับ ขวาสุดนี่สิบห้านะครับสิบห้าแดงนะส่งให้ทั้งกรงนะครับผมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผมนะครับ นะครับนกนะครับ ความนิ่งส่ำใดนะครับผม ครับนกนะครับ หวานๆนะครับ โอเคขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ